สวัสดีครับทุกคน ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับอยู่กับผมหนึ่ง Greerapun ฮะ วันนี้มาทำงานที่จังหวัดปทุมธานีครับผม ตรงนี้ก็จวนผู้ว่าครับต้องหาที่จอดแถวเนี่ยลานจอดฮะ ปทุมธานีก็เป็น เมืองเก่าฮะ มีอาคารสถานที่เขาอนุรักษ์ไว้เก่าแก่ก็หลายอาคารครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับวันนี้ผมมาที่สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีครับ เนี่ยฮะ สำนักงานศึกษานี่ก็ตึกเก่าครับ จอดรถก็ตรงหน้าสำนักงานที่ดินนี่ฮะตรงข้างตลาดตลาดที่นี่ก็โอ้ของกินเยอะฮะ เดินเที่ยวเนี่ยฮะลานจอดรถก็กว้างขวางฮะ อาคารเก่าตึกเก่าก็ หลายอาคารครับที่นี่ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถ
บางทีแวะน้ำตกอะบางครั้งก็ทะเลตอนนี้โสดแต่ไม่ได้เศร้าบอกเลยว่าแปะเส้นทางมันโหดแต่โหมดเรายังนิ่งใจมันลุยมันเครื่องยนต์ดีเซลที่ติดวิ่งแค่มีเพื่อนดีที่ไม่ชอบชิง blah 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 ก็จะไปได้ไกลกว่าตัวคนเดียว
ผมมาถึงก็ติดเที่ยงพอดีครับสำนักงานครับพอดี สำนักงานที่ นี่ ศาลากลางจังหวัดเก่าครับปัจจุบันนี้เป็นสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปทุมธานีครับ เขาอนุรักษ์ไว้ครับ ส่วนตรงนู้นก็เป็นตลาดไปรษณีย์ ก็มีอาคารเก่าเหมือนครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอ เมืองปทุมธานีครับ เป็นทางเข้าตลาด ส่วนด้านข้าง ส่วนตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอนี่ก็เป็นศาลจังหวัดปทุมธานีฮะ เขาก็อนุรักษ์อาคารไว้สร้างแต่ปีสองสี่หกสองครับ เนี่ย ไม่น่าจะปิดให้เข้าชมนะครับปิดไว้อาคารเก่า นี่ก็เป็นอาคารเก่าอีกหลังฮะ เป็นอำเภอที่ว่าการอำเภอเก่า สำนักงานประถมศึกษาครับทุกวันนี้ก็ปิดทิ้งร้างครับไม่ได้ใช้ ตรงแยกตัวโน้นวงเวียนก็เป็น อ่า ทางเข้าตลาดนะแต่เราเข้าทางข้างอำเภอนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมพาเดินไปชมครับ ที่อำเภอนี้ก็มี แปะลงสีติดไว้นะครับ ผมพาเดินเข้าทางนี้นะฮะ นี่ครับ เอาไปครับ นี่ครับ ตลาดที่เมืองปทุม ของกินเยอะครับที่นี่ ฝั่งด้านขวาก็เป็นพวก ขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าครับฝั่งริมน้ำฝั่งนี้ก็เป็นของกิน อาหารสดอาหารแห้งครับ เขาทำอาคารใหม่ผมไม่ได้มานานแล้ว สมัยก่อนเป็นอาคารริมน้ำ มีร้านอาหารอร่อยอยู่ ตลาดเขากว้างครับทางนี้ก็เป็นอาหารสด ก็จะอยู่ริมท่าน้ำปทุม ตรงนี้เป็นท่าเรือ ข้ามฟาก ตลาดก็จะยาวไปนู่นนะครับ ไปออกถนน หัวมุมทางนู้นเป็นวงเวียน ขวามือ ส่วนเราเห็นก็น้ำเจ้าพระยาครับแม่น้ำเจ้าพระยา ริมท่าเรือครับ นี่มัน ตลาดน่าจะเป็น ช่วงเช้านะจะคนเยอะ ที่ผมมาตอนเที่ยงแล้ว อืม เลี้ยวขวาก็ไปขึ้นถนน บรรยากาศตลาดปทุมก็ประมาณนี้ครับผม ถนนตรงนี้ก็ออกตรงสน.ปทุมธานี นี่ครับสภ.เมืองปทุมตรงนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ บ๊ายบาย